มายูทูบมาลูกมา มาลูกมา
มันนี่ขี้ต้มออกให้ฟรี
โอ้
มันนี่ขี้ต้ม
เออ กระซังมันปล่อยมันลงกันเลย กับ แต่เมื่อก็เปื้อนเปื่อน ก็จกขี้ดินมาอบเตาของทำ อบหูไผ่หูไผ่ กินสมัครแล้วหินแก่บ่แพ้แบบ กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเอาพื้นเขาเตาเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปีใหม่มากก็บ๊อบบี้สองคนบ๊อบบี้สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เมื่อวานนี้หลังจากที่เฮาเอาไข่ถ่านออกเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเฮาได้จักสอบบ้านนี่บอก เอฟ ซี
ได้สองสอบสองสอบกับสองสอบหน่อย
แม่น สองสอบน้อยแล้วก็สองสอบใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มื้อนี้สืบต่อเนาะเฮาก็สิเอาถ่านเอาพื้นของเฮาเข้าบักหลายๆบ้านนี้มันใหม่บ่เบิดเนาะบ๊อบเนาะ
อืม
บ้านนี้ใหม่บ่เบิดเห็นว่ามันยังบักหลายๆมันนะ ตัวนี้ใหม่บ่เบิดพื้นเฮาอีกอะหลายเติบ
ตัวนี้หามาใหม่เนาะ
แม่ตัวนี้หามาใหม่เฮาสิมาเอาเขากับบ๊อบบี้สองคน เดี๋ยวปีใหม่สิเป็นคนเอาเขาเดี๋ยวสิให้บ๊อบบี้เป็นคนยืนพื้นข้างนอกปีใหม่เป็นคนเขาข้างใน นุ่งเสื้อสีขาวมาขายถ่านกระสร้างเนาะเป็นเสื้อที่ปีใหม่นุ่งออกมาหน้าขมืออีกแล้วว่าเป็นหยัง เฮ้ยปีใหม่เสียใส่ ที่จริงค่ะบ๊อบเอาดอนยาวใส่ก็ได้แล้วบ๊อบ
เอาใส่ก่อนบ่
เออ ยังไงกัน เห็นอยู่ว่าบ๊อบข้างในบ่
เห็น เห็นมึงอันนะ
เห็นอยู่ว่าฐาน
เห็นมึงมาอีบ่
เออเห็นมาอยู่บ่
เห็นเห็น เดี๋ยวมาเอาตัวใหญ่เข้าปากไฟมันฮะ
ตัวใหญ่เดี๋ยวจะตัวใหญ่อยู่ใส่
อยู่รุมเอาบ่
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งก็ได้ถ่ายก่อน พอดีเนาะบ๊อบเนาะ
อืม
พอดีเนาะทำนี้เนาะ
อืม เอาไว้แถวทั้งขางมันต้องเอาไก่ปากไฟเลย
จะได้มันอันนี้บ่
อืม หน้าสองคนเฮามันจัง
<laughs> เดินมาใหญ่
เอาทั้งกกขึ้นเด้อกกมันใหญ่เออ
เอาบ่นี่ไป เออมาโหลดตัวได้มันใหญ่
กูมันเอาไปก่อน นี่เอาตัวไหนขึ้นเถอะ
เอาตัวได้
นี่กูบอกอันนี้เออแล้วมันจะ ได้อ้วนเลย
ได้
นี่นะนี่ พี่เต็มแล้ววันนี้ ตัดพื้นพอดีพอดีแล้วมันนี่เนาะ
มันมีแต่เพื่อนหล่นใหญ่บ๊อบ
เหรอ
ก็มันสิเกินไปขนาดมันมีแต่เพื่อน
คือใกล้ครึ่งนะบ่
กำลังกายเครื่องน้อยหนึ่ง กายได้อันนี้เห็นอยู่บ่
เห็น ใกล้บ่เห็น
ปีใหม่ใส่ใส่พื้นงามบ่พ่อพี่น้องคอมเมนต์มาเลยเด้อ <laughs> เจ็บเป็นเจ็บอุ้ย พื้นมีแต่หล่นซื่อๆนะมันก็ใส่สำบาย
มันคือเฮาใส่กับไอ้จอยเนาะ
อ่ะ อ่ะใส่ทานเจ็บเฮาก็ได้เฮาก็ได้ทานได้เนาะบ่เนาะ
เสียดายแต่มันมาใหม่พู
กองเต็มอยู่
ยังคือเก่า
เอาไปดังก็ได้อีดอกเอาไปดังเตาพืชมันก็แห้งลูกคือกัน
ลูกกระทานอีกเนาะ
เดี๋ยวก็เต็มนะอีกน้อยนะ อืมบอกว่า ก็ใส่แจบเติมเนาะ
เจ็บเติบสิเต็มเลย
เจ็บเติบ ใส่สิเต็มนะ
อยากได้ได้ได้เผาเพาะเนาะปี
เดี๋ยว
เมื่อยตัดพื้นข้างนอกใส่จักตัดเอาแค่นี้
ขึ้นไหนแกมันก็แข็งเลยเนาะบ๊อบเนาะ
มันแข็งคือ
มันแข็ง
ไม่แก ไม่คือดิ้งแข็งแข็ง
<laughs>
โอบหน้านานี่นะ เนาะ
อืม พื้นของเฮาที่มันยังบ่ใหม่เนาะพี่น้องที่ปีใหม่เอาออกบ้านนี้เห็น แล้วก็ทางนี้เตาของเฮาก็เต็มแล้ว เอาใส่ให้มันพูนๆออกมาดูเนาะบ๊อบเนาะ เอาใส่มันพูนๆเดี๋ยวเฮาก็โอบอะนะมื้อแลงจังโอบ คันเฮาใส่พื้นหลายเฮาก็สิได้ถ่านหลาย <laughs> มันเต็มแห้งแล้ววะมันเอาเข้าอะไร
คืออย่างนี้
ปีใหม่ใส่บักเจ็บๆมันนึงนะคะอยู่ข้างในพื้นมันมีแต่โดนซื่อๆนะเฮาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง มันก็เจ็บ
มันต้องอันนี้ ต้องขวัดดีๆต้องเจอเนี่ย
แล้วตอนนี้เฮาก็พอแล้วเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่ามันก็เต็มแห้งเลย เดี๋ยวมื้อแลงเฮาจั่งโอบแต่ว่าตอนนี้เฮาสิมื้อกินข้าวก่อนอยู่เที่ยง เดี๋ยวว่าไปหาต่อยบักกะทินมากินกับน่ะปะมุกหน่อไม้ปะอันนี้กกกะทิน
อ้าว
แล้วตอนนี้เราก็มาฮอดเที่ยงแล้วเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าเราสิกินข้าวเพลกับหยังมื้อนี้บ่เอากะทิออกมาแหน่
นี่แหละ
ก้อยมันกะทิหน่อย มื้อนี้เอาขนมออกมากินนำ ขนมที่เอื้อยจากฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้
นะ เอามากิน
เอามากินอยู่นะเอาไว้กระตาก่อนก็ได้กินข้าวแล้วจั่งกิน ใครเบิ่งหาว่าเราเอาหยังมากินแหน่แทนแทนแทน
อาหารดี
หมูทอดบ๊อบบี้เพิ่นบ่มักได้หมูนี่
ไม่อยากหวานปานใด
บ๊อบบี้เพิ่นบ่มักเพิ่นมักแต่ของหวานๆ
ซี้นหมูอ่ะเนาะประมาณซี้นหมูอ่ะ
บ๊อบบี้มักเนื้องัว
อืม เนื้อ
แล้วนี่ก็อิหยังบ๊อบ
หมกหน่อหน่อไม้
หมกหน่อไม้ ว้าวหมกหน่อไม้ครูจอยหมกมื้อเช้านี้เนาะบ๊อบ
อืม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกับบ๊อบบี้เด้อปีใหม่นำ
เอาเด้อ
ลมอันนี้เนาะบ๊อบเนาะ
อืมกินข้าวก็บ่อยากแซ่บปานใดมันดก
ลม กินข้าวก็บ่แซ่บปานใดมันลมหลาย
มาอ้อมมันมา
มีแต่หมากแก่ส่วนหลาย
อ้อขอโทษเนาะ
มีแต่หมากพอกระเทินต่อยอยู่สูงมันเอาบ่ถึงหมากกระถิน
ของขวัญก็ก็หางาเป็นนั่นละ
ก็ง่ายกระถินหั้นบ่
เอาแต่มันหัก หัวยามเขาบ้านแน่นอนพวกเฮาบ่ได้เขา
บ่ได้เข้านำหมู่เนาะ
เดือนสิบสองอ่ะ
ขย้อนบ่ได้เฮ็ดนาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คือจะเดือนหกเดือนหกเดือนสิบสอง
แม่นอยู่ตั้งแต่เดือนหกจนฮอดเดือนสิบสอง ขย้อนว่าบ่ได้เฮ็ดนาบ่ขย้อนเราสิเฮ็ดนาเราแฮ่งสิบ่ได้เข้าบ้านกับหมู่กับกองเนาะ
ได้ไปแล้ว
ฮะ
เฮ็ดหัวเพื่อ เอาเลย
เฮ็ดหัวเพืองอีกอิหยังโอ้ยอึกกระทึกคึกโคม อยากเข้าเมือปลูกผักหั้นนะโตแม่
อืม
เอฟ ซี เลาฝากผักมาให้ค่ะ
เอาขั้วเขายังมาเบิ่งกะอยู่กะเนาะ
อะอยากมาเฮ็ดอยู่อยากมาปลูกผักอยู่สวนเซมันก็โอ้ออกมานาคง
ว่าแล้วก็ ว่ามันก็อันนี้อย่าง ว่ามันก็
ฮะ
หลานะเขาเอิ้น
อืมมันฮอดยามปลูกผักแล้ว ตื่นขึ้นมาออกมานาค่ำจั่งได้เข้าเมือเนาะแลงหั้นนะก็บ่ได้ว่าค่ำมืดดอก ตอนเช้าออกมาตอนแลงออกเมือบ่ได้อยู่บ้าน
สี่โมง สี่โมงของ บริวาร อยู่ไหนแล้วก็อยู่เพื่อน
ตอนตอนเรายังน้อยแฮ่งคักเนาะม็อบเนาะแบบว่า เด็กน้อยคนอื่นนะเขาเล่นอยู่บ้านนะ
ก็คือไปอย่างมากหันหน้า
เออบ่อยากมานาก็จำเป็นนะแต่กี้อยากเล่นกับหมู่ก็บ่ได้เล่นแล้วออกมานาคุมื้อคุมื้อแบบนี้แหละอือ
มาเฮ็ดเวียกมั้ง นั่นได้กระทรวงกันอยู่เฮ็ดกระทรวงก็บ่
<laughs> ออกแต่มานาเนาะว่า
มีแต่ขั้วเขาหันหน้า
เลี้ยงแต่ควาย เห็นอยู่บ่
โอเค
เห็นหน่อยหนึ่งก็เอา
สั่งก็มึงเลยค่ะ
<laughs> เด้อพ่อพี่น้องสาวเด้อ เอามาอืมใช่ปะ เอามาท้องคนสำบายเนาะกินข้าวก็บ่ใส่ผ้าขาว
บายไปเบิด ก็คือเนาะ
ฮะ
คนอยู่หน้าเพื่อนยำหน้าอะไรเนาะ อยู่บ่มี บ้านน่ะก็ไม่อยู่บ้านบ้านเนี่ย
เดี๋ยวนี้ให้หน้าสำบาย
อืม อืม นะก็พ้นโจ๊กก็ออกมาอัดหน้าเนี่ยเขามาบ้านอยู่บ้าน
แบบว่า เดี๋ยวนี้มันมีจักอันนี้จักตัดแบบเขาตัดแบบเขามานั่งเขามาตัดตัดตัดเดี๋ยวก็มัดเดี๋ยว
ไปเลย
แล้วท่านก็มาเกี่ยวแล้วก็สร้าง
เกี่ยวมันมันสบาย
เกี่ยวแล้วก็สร้างสร้างแล้วก็ทูบเอา ยามกลางคืนก็ นอนเด้อไปเหยียบเขาข้าถูกเขา แต่ค่ะดิ
มาขี้กล้วยแล้ว มาเหยียบมาเหยียบเพื่อน
เห็ดเป็นร้านเนาะ
มันมีไฟแยง มันมีมันมีผาลำก็เขาเดินผาแบบพระสอนกุ้ง
ไอ้บ้าพ่อพี่น้องไม่ล่าห้าหนึ่งเดียวเขาเกี่ยวเขาออกแล้วเขาก็ไปเขาก็ไปตัดตอเพื่องออก ไปตัดตอเพื่องออกเขาก็ไปแปลงดินเนี่ยให้หน้าเขาค่ะ
อันเพียง
เห็นเพียงเขาก็
เอาผา
แล้วก็เขาก็เอาเอาไปเอาหาขี้ข้วยมา มาถู <laughs> มาถูให้หน้า คือดอกขาว แล้วเขาก็หาขี้ข้วยค่ะ มาถูให้หน้าที่เขาอ่ะนะเขาแปลงดินไปให้มันเพียงค่ะเอามาเป็นลาด เดี๋ยวเอามาเป็นลานเขาเวลาเขาค้นเขามาเขาก็เขาก็เอามากองใส่หมองที่เขาเห็ดลาดไว้ของพ่อพี่น้อง บานปีใหม่ได้ค่ะไปกินที่นะ อันนี้ออก
มา
เออ กระซังมันปล่อยมันลงเลย
เอากับ
แต่เมื่อก็เปื้อนเปื่อน ไปจกขี้ดินมาอบเตาค่ะ อบหูไฟหูไฟ กินสมัครกระทิ้งแก่บ่แพ้แบบ บ่ได้มากินหมูกันได้เนาะแบบ
ก็มาซอยเป็นตอนเนี่ยเนาะ
แล้วก็
มันซอยเป็นตอนเปรย์ๆไง ก็คนเขาเคยเขาออก
ได้ได้
ช่องร้อยช่องร้อยเกือบเขาสาม
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเนาะให้พี่น้องแล้วก็ อ่าเป็นตอนแรกของอีกมือนึงมื้อวานนี้ปีใหม่บ่สิอบเตาแต่ว่าปีใหม่บ่ทันได้อบก็เลยเป็นมื้อต่อมาเลย
เนี่ย
หลังจากที่เฮาอันนี้แล้ว หลังจากที่เฮาเอาพื้นเข้าเตาแล้วเฮาก็มาอบมื้อต่อมา มื้อนี้น้องนิวก็ออกมานำนิว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแน่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอาถูกงามๆนุกงามๆพิมพ์เกิบก่อน เห็นยังหาเล่นขี้ต้มบ่
เออ
เอ้ยนับหนึ่งถึงสามเด้อหนึ่งสองสาม
ทำมาดีพี่น้อง
เอาใบก่อนตีเงินเอาใบทง
<laughs> เงินเปื่อนมาได้มือนี้น้องนิวเพิ่นก็
เขาสิเอาอยู่ว่ามันเปื่อนเงินหันเอาไว้ทงดี
ถุง
ๆเนื้อทง
ทงส่งน้องหันเดีย
เจ้าเนี่ย
ฮะ
เจ้าเนี่ย
แป๊บแป๊บ เดี๋ยวเอ้ยใส่ใหายแป๊บนึงก่อน
ไอ้ปีใช่
เดี๋ยวเอ้ยใส่ใหาย ก็โอบบ่ยากปานใด
ที่แล้วนะ
เดี๋ยวเอ๋ยจะหายแป๊บนึง บรรยากาศตอนแลงๆ
ช่วยได้เลย อันนี้
ฮะ
ข้างหน้ากระแตก
เห็นแล้วเห็นแล้วทั้งหน้าก็แตกเก่า
ตั้งแต่แต่
อืมก็นะ
เอือเตาบอก
โอ้โห หนานั่นนะ ออกเร็วออก
อย่าบอกกันนิ้ว
มึงอยากเปื้อนบ่เดี๋ยวนี้
นิ้วเปื้อนแน่นิ้ว อย่าบอกกันน้อง อยากอีกประมาณจักบาทบอกสองสามคือว่าตอนนี้
อืมเราก็อาจจะเอานะ
ก็เหนียวอยู่ได้เดี๋ยวน้องบอกนะ เหนียวแตก
นะไปดู
ยับออกไปนิ้วยับออก
ออกมา ออก
ยับออกได้ดินี่คือต้มดูนะจะได้นี่
อ๋อเอ้ยพามันแดดมันค่ำเดี๋ยวจะไปอยากเมื่อป่ะเดี๋ยวนี้
ตังเมื่อตะบะ
แน่
ยังง่ายยับออกสิแหละ
ตังเมื่อตะบะ ตังเมื่อตะบะ ก็ อิน
ไปเบื่องใหม่เนาะปีกว่ะ
ใครเบื่ออันนี้เนาะเขาดีๆเขาคล้ายขังไอ้เนาะมันเขาคล้ายแต่
อืม
เมื่อเดียวแล้ว เนี่ยไปเฮ็ดกล้องเลย
กูเห็ดตก
ลองเพลงยังอย่านี่ น้ำตาตกลงบก
นี่จ้า
<laughs> ไปไปไป บ่อนเหยียบขี้ตมของเขาบ่อยู่บ่บ่มา
เนี่ย
เออ นิวไปหยอกงัวปะนิวปะ
เออแหลมต้น
มันบ่ซนเด็กหน่อยมันหักเด็กหน่อย
น้องแม่
มึงทำยังสดมา
เอ้า จุงบุยมันหักเด็กหน่อยได้นิว
น้องแม่
ไปบ่
เออ
จุงบุยหักเด็กหน่อยได้มันสิอันนี้มันสิว่าป้าไอ้นิวมาหา น้องจุงบุยมันว่า
ไป
ปะติ
ไป
ปะ
ไปที่
มันสิว่าแล้วไอ้นิวหักน้องจุงบุย
น้ำ
นี่ นอนให้ขึ้นขี้รถนิว ขึ้นขี้งัวรถมา
เออแล้วแบบมันชนดู
มันบ่ซ้อนเดี๋ยวเลยสิเข้าหาจุงบุยก็เด้อจุงบุยมาพี่ลูก จุงบุยมาพี่ลูก จุงบุยนะ ขึ้นนิ้วขึ้น
เออ
ขึ้นลังค่ะขึ้นลังจุงบุยค่ะนิว
เออ
ขึ้นรถ
อืมอืม
สิยานยังจุงบุย จุงบุยดู จุงบุย ไปหา YouTube ก็ได้ปะนิวปะ
ไปมา
หา YouTube ปะ
มันเป็นชน นี่มันชน
YouTube
แล้วมึงนั่นมันชน
YouTube ทักทายกล่องใน YouTube
เออ
YouTube เบอร์ ทักทายกล่องในดู YouTube ทักทายกล่องในดู มาถ่ายกล่องนะ
มันหอ โอ้โห นัว จิ้ว จิ้ว
อย่าเฮ็ดจังซั่นติแนว YouTube ลูก อ่ะอ้าวเห็นบ่ได้นิวไปไล่มันบางอย่างนี่ เครียดแหละ YouTube ไปแหละไอ้นิวไปไล่ YouTube เพื่อ YouTube ก็เครียด โอ้ เครียดแต่เฮ้ย
ไปหาแม่
YouTube ลูก
ไปหาแม่นั่นนะ
มาพี่ลูกมา มา YouTube มาลูกมา มาลูกมา
มันนี่ขี้ต้มออกให้ฟรี
โอ้
มันนี่ขี้ต้มออกให้ นี่
เปลี่ยนมาเลย
นิว มันเป็นแนวนักหน่อยนะเฮ้ย
นิวออกนิว ยา
เอาเขียนไปล้างเอา
เอาเขียนไปดังเอาไปเขียนหมูเนี่ย
ใช่สมู
อันแรกเขียนหมูไปไปดังเอาไป
ดังใส่
เอามา
ไม่ใช่หรอลูกชาย
ไปดังอยู่น้องสาวหูไปแค่แค่ทั้งเกียรติหูเด้อไป
เออ
ว่าประเทศไหนเขาขายทางใหม่เนาะ
ไปแล้วก็อยู่ใช่นี่
มันบ่นะ
เอาลูกลงไปสินะ
นี่แน่ตั้งน้ำเออ
เอานี่ลงมา
ใช้เพื่องเพียงเหรอเอาใจต้องกระสอบไปยังมาเฮ้ย
บ้า
เอาเบิ้งเอาเบิ้ง
ที่ได้กระสอบนะลูก
มันเปื้อนเนี่ยไปซักเอามาให้จังสิ
อ้าลูก
ปาดเอาถือผ้ามาอยู่บ่
สอบละพันได้นี่บ่
กระพันกระพันนี่แหละเฮ้ยมันเปื้อนเลย
สวัสดี
เออ
อ่ะ
กระสอบมันสิเฮาบ่มีฐานใส่ได้คันเฮาใส่ฐาน
เอาเอาสอบเดียวนึงไว้
อ่ะ
เอาเด้อ
อะไร
ใส่บ่เจ็บ
บ่แจบยังตอนมันแตก
แตกบ่ได้อุ้มมาเบิ่งแน่นี่
เห็นแล้ว
นี่แน่นี่กูโจกเข้าไป นี่ซ้ำสิ
เอามันค่าโดยมันแสบมันเจ็บซำไหน
อืม แม่
แล้วก็ ตอนนี้พี่ใหม่ก็บ๊อบบี้ก็น้องนิวก็โอบเตาเป็นที่เหียบห้อยเนาะพี่น้องแล้วแล้วเดี๋ยวยังเหลือแต่มื้ออื่นมื้ออื่นเดี๋ยวปีใหม่สิจูดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องอีได้มือเฮา
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อตอนนี้มันก็ค่ำแล้วเดี๋ยวปีใหม่ก็บ๊อบบี้สิเมื่อบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องนิวบ๊ายบาย
บายบาย
มือเปื่อนจนปืออัน
ฟิว
อย่าต่อยกล้องเลยอย่าอย่านิวอย่าอย่าอย่า
มาเบิ่งแน่เพื่อน